นี่ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่ใช้รถนะครับPrius นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นะฮะ เรดกาลาด46นะครับ พิกัดเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ที่ ใต้คลิปนะครับ ที่นี่นะครับมาได้นะครับ ผมเอารถมาทำนะครับที่เสียงมันดังแล้วก็ อะไรที่ปัญหาที่เกิดกับ รถ Prius ของท่านรถไฮบริดนะครับก็ต้องลองมาได้นะครับที่นี่ หายห่วงเลยนะครับสุดยอดนะครับ มี รถมา ตอนนี้9 โมงนะครับรถเยอะ แต่เปิดมานี่โอ้รถเต็มเลย ทีมงานเยอะแยะครับ นี่กันของผมกำลังเปลี่ยนโช้ค เทอิน ชุดนี้20,000 กว่าบาทนะครับพร้อมติดตั้ง ครับ เราจะมาดูความนิ่มความหนึบความนุ่มนวลกัน สวยงามมาก สวยงามมาก ตอนนี้กำลังเปลี่ยนคู่หน้าอยู่นะครับ เมื่อวานมาเปลี่ยน ชุดนั้นนะครับลูกหมาก ชั้นชักที่เสียงดังกุ๊กๆนี่รับประกันเลยที่นี่ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเราไปลองกันนะครับว่าความแตกต่างมันเยอะขนาดไหนนะ งานเร็วครับ โอ้รื้อเยอะเหมือนกันนะนี่ <laughs> ว่าจะรื้อน้อยๆรื้อเยอะเหมือนกันครับ โอ้โหสภาพ นี่นะครับ จากที่เราทำ ไปเมื่อวานเสียงดังกุ๊กกุ๊ก มาที่นี่หายหมด นี่นะครับ ลูกหมากลูกมือชั้นชัก เสียงดังหายหมด นี่ก็มาเปลี่ยนโช้คใหม่ครับ โช้คเออิน ของใหม่แกะกล่อง นี่ครับ ทุกท่านนี่ ยังไงกัน เดี๋ยวเสร็จจากนี้เรามาทดสอบความนิ่มนวลว่าจะเป็นยังไง ฝากติดตามชมนะครับ สวยงาม เฮ้ย เห็นไหม คือของเก่านะโอ้โห นี่คือของติดรถนะครับใช้มา9 ปีเต็มๆ นี่ครับ นี่ฮะ เราลองเช็คทำความสะอาดให้ นะครับ นี่นะครับ สองคู่หน้านะฮะ ทำเร็วนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับว่า เพอินนี่จะมีความนุ่มเร็วสักขนาดไหนนะครับนี่ของเก่านะ ของเก่าเลย เดี๋ยวก็ต้องมาใส่สปริง อันนี้อันเก่า นี่นะครับที่ทีมงานกำลังประกอบ อย่างใจจดใจจ่อเลยนะครับผู้ใช้ตอนนี้กำลังแบบโอ้โห ขอแบบให้มันนุ่มมันจะ ดูใหม่ ไม่มีเสียงนุ่มเงียบกว่า ช่วงหลังเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ เหลือคู่หน้าจะเสร็จแล้ว
มันเจ็บไม่ต้องล่างออก คุณปอน้ำมันเพชรอะไร
เร็วมากครับเสร็จแล้วครับครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วครับโอ้โหสุดยอด นี่น้องเขาก็เอาคืนให้เรา กลับบ้าน เดี๋ยวไปลองกันครับ ครับ หลังจากที่เรา นะครับเปลี่ยน อะไรนะทำช่วงล่าง
โชค
ช่วงล่างเทอินมานะครับ
เทยิน
เทอินแล้วก็ เมื่อก่อนก่อนเปลี่ยนก็ พวงมาลัยหรือช่วงล่างนะ
ดอยดอย
ของรถPrius ไฮบริด นะครับคลิปนี้คงจะเป็นมีประโยชน์นะครับต่อ ทุกคนที่ใช้รถไฮบริดนะครับ ผมจะ มาบอกอาการแล้วก็ สถานที่ที่ ดูแลรถไฮบริดโดยเฉพาะนะครับ เนี่ยจากที่เรา ทำเสร็จมานะครับเสียงพวงมาลัย ที่มันดังนะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเวลาเหมือน
กุ๊กกุ๊กกักกักกุ๊กกุ๊กกักกักเนี่ย
อ่า
เหมือน ถ้าสมัยก่อนก็จะเป็นแบบโช้คอะไรอย่างเงี้ยไง
ลูกหมากอะไรอย่างนี้ไหมเออเสียงดัง
ลูกหมากอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่นะครับมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับพอไปถามพี่เขาที่ซ่อมมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้อาการก็
โดยเฉพาะจุดเลยอันนี้ซ่อม
อาการหายไป เงียบกิ๊บไม่มีอะไรเลย นี่ก็หมดไป นะครับหมื่นกว่าบาทนะครับ ทำแหลกพวงมาลัย ลูกหมากซ้ายขวารองลูกยางอะไรอย่างเงี้ยครับก็พวงมาลัยก็หนึ่งเหมือนเดิม ต่อไปก็จะมาพูดถึงเรื่อง
เปลี่ยน โชค
โช้ค นี่เป็นไงบ้างความรู้สึก
โชคอัพ นิ่มมากจากเดิมที่แบบว่าบ่นตลอดเลยขับรถยังไงเนี่ย
กระด้างแบบ
กระด้าง
กระด้างเราจะสัมผัสได้เลยใต้น่องเราเนี่ยเวลาเรานั่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันกระด้างตอนนี้มันเก็บนะครับตอนนี้ก็ลงคอสะพานเนี่ยก็จะ เก็บแบบ
อาการ
นิ่ม
มันหนึบหนึบดีนะ
นุ่มและหนึบเทยินเขาฉายาเขาจะนุ่มและหนึบ
นุ่มและหนึบ
นะครับแต่ว่าที่นี่ก็ ไม่ผิดหวังนะครับผมบอกอาการ แค่ ที่ผมสัมผัสเองนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับกับราคาที่เรา
พี่เต้ยพี่เต้ย
แลกไป นะครับ ขอบคุณนะครับ อะไรเลสกาลาด46
อือหือ
พี่เต้ย คนนี้
พี่เต้ยเจ้าของร้าน
รู้จริง คนนี้รู้จริงเกี่ยวกับรถไฮบริดก็หวังว่าคลิปนี้ นะครับจะมีประโยชน์นะครับสำหรับ ทุกคนที่ใช้รถไฮบริดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับรถไฮบริดมีปัญหา นะครับเข้าไปได้เลยนะครับอยู่แถวไหนนะ
อยู่แถวรามสองอยู่รามสอง
ครับ
เลยมานิดนึง อือหือเส้นที่จะทะลุออกไปสวนหลวง
เดี๋ยวผม ปัก
ปักหมุด
ให้
ปักหมุดให้
นะครับ
บางทีบอกแล้วจะไม่เข้าใจถ้าไม่ใช่คนพื้นที่
ครับครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่
ไม่บอกราคาหน่อยเหรอคะ
ดู
ว่าราคาของพี่เต้ยนี่ราคามิตรภาพนะราคาไม่แพง
ก็ <laughs> ราคาไม่แพงแล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ ช่างเยอะมาก
ทำแป๊บเดียว
ครึ่งชั่วโมงเสร็จนะครับครึ่งชั่วโมงแบบโอ้โหลุมกันทำแบบแป๊บเดียวมากผมไปแบบเร็วมากครับผม ชุดนี้เทอินนะครับ 23,000 นะครับ 23,000 นะครับราคามิตรภาพที่ ทำให้นะครับก็ รับประกันด้วยใช้ยาวๆนุ่มและหนึบนิ่ม
ฉายาของเทยินนุ่มและหนึบ
เทอินนุ่มและหนึบนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจนจบกันนะครับ สวัสดีครับ ครับสังเกตได้ง่ายนะครับว่า มีวิ่งความเร็ว 120 นะครับเดี๋ยวพวงมาลัยก็นิ่งนะครับนิ่งมากเลยนะฮะ